เดี๋ยว156ตีแหละ
156 ตีเหรียญขึ้นมาดิ156อ่ะเอาไปตีมา
ฮะ
ตีเหรียญไปเลยมันได้ตีได้สามอ่ะ
ไม่ใช่เงินแดงต่ำแสนนึง
ไม่มันมีนี่มันมีอยู่แล้วอีก30,000อ่ะไอ้โจ๊กไปหามา
ไม่ผมมีอยู่แล้วดักวันนี้อ่ะ มีอยู่แล้ว 10 อัน
มีดาววันนี้ เอ้าพอไหมอ่ะไม่พอดิไม่ต้องเอาไปแลกเอาเกียร์เอาให้นี่เลยนะ
11 อันมันใช้11 อันคนที่ 11อ่ะ
มันใช้ 11 นะ
ก็ผมมีดักวันนี้10 อันแล้วผมมีเหรียญแก๊งหนึ่งอันเนี่ย
งั้นเดี๋ยวพี่ไปตีมาให้อันหนึ่งโอเคอ๋อ
คุณ
แล้วใช้อะไร
คุณ
คุณ
คุณระวัง
ก็แค่นั้นแหละ
พี่เฉินโทนี่บอกว่ามีครบอ่ะ
อ้าวโอเคกันก็รวมมาเลยคุณคุณเป่าเบอร์อะไรนะ
งั้นเงินแดงผมเก็บไว้ทำยานะ
37ฮะ
พี่เฉินเงินแดงผมเก็บไว้ทำยานะ
ไปเก็บตู้ไป เออ
ไปกดเงินมาไปแสนนึง
37นี่รอบอกก็เปล่าครับ
แป๊บนึง
อะไรนะ
ไม่ใช่เออ
อ๋อ
หูไวนะไอสัตว์
อ๋อคนนี้ โจ๊กหมูใช่ไหม
คนนี้ไอ้โจ๊ก
ใช่
สวัสดีฮะ
นัวผมก็เลยเป็นโจ๊กอยู่นะ
<laughs>
<laughs>
ผมเป็นหมูให้เอาเปล่า
เมื่อกี้
มันเป็นหลานของเพื่อนสนิทผมนะ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ชื่อมิโกะนะ
ครับผม
ครับ เมื่อกี้เขาถามว่าเราเป็นแฟนคุณเหรอ
แล้วคุณตอบน้องว่าไงอะ
เออพี่เฉินทำหน่อยดิ
ให้ไปถามคุณอะ
พี่เฉินทำหน่อยดิ พี่เฉิน
<laughs> ว่าไง
ไอ้ถุงฟ้า
เมื่อกี้เขายัง
อ่ะฮะ
มันไม่มีทำใช่ไหม
คุยกับพี่มะลิอยู่เลย อันเดินไปซะละ
ถูกเอ้าไอสัตว์เอ้ยไม่ช่วยก็อย่าสร้างภาระเพิ่มกูได้ไหมเนี่ย
อ้าวใครจะไปรู้อ่ะ
อะไรนะ
ไอ้เม็ดอะ
ใครจะไปรู้ส้นตีนเนี่ย ไอเม็ดอะไรนะเม็ดมันได้มาจากไอ้นี่ได้มาจาก airdrop
ผมรู้ผมได้ airdrop แต่คือมันไม่มีทำใช่ไหม
เดี๋ยวอนาคตคงมีแหละตอนนี้ยังไม่มี
เก็บไว้ทำหาอะไรวะเนี่ย
ขาดกี่เหรียญ
ลบ
ขาดกี่เหรียญไม่ขาดแล้วครบแล้วเดี๋ยวรอตามสภาเลยเดี๋ยวตาม
ไม่ขาดแล้ว เหลือ
โอเค
สภาเลย
ไม่เหลือแค่ตังค์แป๊บนึงผมเอาตังค์
เฮ้ยงั้นตีเลยได้ไหม
ได้เดี๋ยวตามสภาแล้วตีเลย ผมก็หนักใจผมบอกผมก็หนักใจผมก็ไม่ได้อยากตีกับพวกมาริอยู่แล้วตั้งแต่แรกแล้วผมก็บอกแล้วผมว่าผมไม่อยากตี
พี่เฉินไปกดตังค์กันพี่ให้มา30,000ผมต้องไปกดอีก70,000เพื่อตีเหรียญ
โอเคได้ไปดิ ไอสองพี่ยืมรถก่อน
ครับ
เราเรื่องมาก่อนไปเอาที่ตีเหรียญ
ครับ ครับ
ถ้าสมมติเขาอยากจะวอจบ ก็วอจบไป
แล้วไง
แต่พี่ไม่ลงไปตีนะบอยเขาเอาเหรียญไปเลย ช้ามากี่เหรียญนะเอาเหรียญไปเลยแล้วเดี๋ยวเราหาเรื่องต่อ
ทำไมอ่ะ โอเค
มันง่ายไปไอ้เหี้ย ฮัลโหลครับ
ครับ
ฮัลโหล
พี่เฉินพี่เฉิน
มึงโทรมาทำไม
พี่เฉินครับ พี่เกียรติถึงพี่เกียรติผมถึงขั้น ขนาดนี้เลยเหรอครับพี่
กูไม่ได้เกลียดมึงแต่มึงมันนิสัยไม่ดีถูกไหมอ้าวถามก่อนตั้งแต่วันนั้นถูกไหมพี่อุตส่าห์พูดกับมึงดีๆนะว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยแค่เงิน150เองนะมึงจับดีใช่ไหม
ไม่ใช่พี่คือตอนนั้นน่ะผมจะอธิบายให้พี่ฟังนะครับคือไอ้มะนาวอะมันขายยาใช่ไหมพี่แต่ตอนนั้นอ่ะมัน
ไม่คุยแล้วไม่คุยแล้วไม่คุยแล้วเอางี้อยากคุย
ครับผม
มามอบแค่นั้นแหละจบ ง่ายสุดและจบเลย
โอเคครับพี่ แต่ยังไงพี่ก็ยืนยันคำเดิมว่า
มึงยอมรับผิดได้ไหมเออไม่เอาเป็นว่า
จะฆ่าผมถูกไหมครับ
เดี๋ยวขับให้มาเดี๋ยวขับให้
ถ้ามึงยอมมอบก็จบ แค่นั้น คำเดียวเออแค่นั้นเออ
โอเคครับ ได้ครับผม ได้ครับ
พี่จะเอาใครพี่เฉิน
ไอ้หลอมโทรมา
โอ๊ย โทษที
ก็ถือว่ายังดี ไม่หลอมโทรมาบอกพี่เกลียดมาขนาดเลยเหรอ
อ่า คือพี่จะเอามัน
พี่ก็บอกว่ามันไอ้เหี้ยมันสันดานไม่ดีป่าวะไอ้สัตว์เราวันตั้งแต่วันนั้นแล้วพี่ก็บอกว่าไอ้เหี้ยแค่เงิน150มึงจะเอาไปใช่ไหมอ่ะโอเคก็กดต้องตีน
ไม่พี่ผมอยากรู้ถ้ามันมีไม้แล้วถ้าไม้หายอ่ะจะคืนของยังไง
ไม่รู้ก็เดี๋ยวค่อยว่าตามสภา
อ๋อก็ตีไปเท่าไหร่ก็คืน1/3 งี้เหรอ
เออแค่นั้นกูบอกเออกูบอกพี่ก็บอกมามอบไอ้สัตว์ถ้ามึงจะอย่างนั้นมึงก็มามอบ ไม่มอบอยู่แล้วมึงต้องตีนไม่มอบหรอก
ไม่มอบ
โทรมาล้อหลอกไปกันน่ะ ไม่มันเสียแค่1/3ครับ มันเสียแค่1/3มันเสียแค่1/3ครับ กฎสภามันออกมาอยู่แล้วครับมันเสียแค่1/3 1/3ของ สิ่งที่มีอยู่อันนั้นครับอย่างเช่นสมมติว่ามีสนับ
เนิร์ดมาแล้วนะเดี๋ยวเราต้องเข้าในเมืองใช่ไหมฮะ
ก็เสีย ใช่ครับเดินมาอะไรใช่ไหม
เดี๋ยวแวะ
เฮียเรียกอะไร
ใช่เดี๋ยวต้องแวะไปรับเนิร์ด
ได้
ไม่ไปรับเลยเอารถคามาโชไปรับเลยซ่อมแล้ว
ไปรับมาเลยไปรับมาเลย
ไม่
ไม่ใช่เหรอ
เฮียเรียกอะไรครับ
อ๋อมันเราไม่เข้า
เออ
โอเค
15ครับเลข15อย่างที่ผมบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตเว้ย
ให้พี่เฉินตีเหรอ
มันตั้งแต่เริ่มเลยผมบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่โต
อ่าให้เฮียเฉินตีไปดิ
เฮ้ยโหไอ้เหี้ยพี่ดวงซวยนะเว้ย
สวยก็สวยดิ
สวยก็สวยพี่
ก็คือเฮีย
โห
อ๋อวันนี้ยังไม่เสร็จ
มึงทำให้กูรู้สึกไม่ดีอีกแล้ว
อ๋อเฮีย คอนเทนต์อยู่ที่เฮียความสนุกก็อยู่ที่เฮียเหมือนกัน
<laughs> ไอ้สัตว์ กูไม่ชอบเลยกูไม่ชอบเลย กูยังไม่ชอบอย่างยิ่งเลยไอ้เหี้ยกูตีอีกแล้ว นี่เปอร์เซ็นต์ติดเท่าไหร่นะ
75
70-30ครับ75 25เหรอโอเค
สัตว์ออกประเทศ
ไปตีเรื่อยๆไหมตีแบบตีเอาไปออกประเทศค่อยคุยไป
แม่งเอ้ย ไอ้เหี้ยแล้วดวงไม่ค่อยดีด้วย ผมไม่อยากตีเลย เวตไลมนุษย์เอ้ย ตีทีเดียว10 เหรียญอย่าเลยผมดวงซวยจริงคนดูจริงขอเลยจริงเรื่องพวกนี้อย่าให้ผมตีทีเดียว10 เหรียญเลยแม่งแตกหมดอะ กลัวอีกแล้วกลัวเด็กเฮีย พี่กลัวเหรอเออกลัว ตอบไม่คิดเลยกลัว ผมตอบแบบไม่คิดเลยนะเว้ยผมกลัว ถ้าคนดูเป็นคนใช่สิคนดูมึงดวงดีนี่พวกมึงดวงดีไง มึงไม่เคยเจอคนดวงซวยแบบกูไงใช่คนดูดวงดีไง ก็พูดได้พวกมึงพูดได้ไง กูตีเทียเหรียญนะกูเชื่อใจเจ๊ที่สุดเอ้ยโทนี่บอกสภาหน่อยว่าเดี๋ยวเรากำลังไป
แหมมันจังหอมฉุยพี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ แหมมันจังหอมฉุยพี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ ไม่ได้แดกกูหรอกไม่ขนามือพี่เลย
หนึ่ง
ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ
มับ
แหมมันจังหอมฉุย
ไม่ต้องร้องช่างไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
พี่บอกตรงๆ
ของจริงครับตีกัน
ไม่ได้แดกกูหรอกไม่ขนามือพี่เลย
ช่างไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ
เฮ้ยเฮียทำไมกูไม่ได้ยินเสียงไวสัตว์ โทนี่ได้ยินเสียงพี่พูดเหรอวะ
แหมมันจังหอมฉุย
ฮ่า ไอสัตว์
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่
รอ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  เฮ้ยเฮ้ยโหลโหล
ไม่ได้แดกกูหรอก
พูดไม่ได้กูพูดเหรอโหชัดมากไอสัตว์
ไม่ขนามือพี่เลย ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ
อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ย ฮัลโหล
เออนี่ละ
โอเค
พลาดไปหนึ่งไม่เป็นไร
ตีเด็กแม่งดูไอ้เหี้ย
เมื่อปะ
แล้วเหี้ยโจ๊กไปไหนละ วันนี้กูมากับดวงเว้ย ฮ่าไอ้สัตว์ อึ้งกันทั้งดง ไอ้สัตว์ปากหวอกันทั้งบาง จบ พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆช่างไม่ต้องร้องนะถ้าผมติดรัวเกินไป
มีคาถาไหมพี่ชาย
อะไรนะ
มีคาถาไหมแบบว่ามีเรื่องของไหม
ของพวกเนี้ยมันอยู่ที่ดวงล้วนๆน้อง
สวัสดีครับ
ว่าไงเนิร์ด
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราไปเปิดสล็อต11เดี๋ยวพี่พาไปรู้จักไอ้นี่ มันเป็นหลานของเพื่อนสนิทพี่
คนใหม่เหรอครับ
ครับคนใหม่
โอเคฮะ
แม่งเอ้ย8แตก2ว่ะเกียร์ แตก2แตก2ว่ะต้องรอโทนี่
ตีอะไรครับ
แตก2ว่ะ
ปัญหาอยู่ที่เงินแดงเลย
เออปัญหาที่เงินแดงเนี่ย มีใครขายวะเงินแดงเอาซื้อ20,000ก็ได้วะ
ช่างอ่ะรวยช่าง
ช่างขอซื้อเงินแดง20,000ได้ปะ
ผมถามนะ
ถามผมให้ผมที
พี่โอเว่น
ไม่โทนี่มีเหรียญหนึ่งโทนี่พูดอยู่
ฮัลโหล ฮัลโหล ปากปะ
แตก2
เออน้องขาดสองปะ
ติด8แตก2
เงินแดงเหลือไหมเหรอ
เงินแดงอยู่เกียร์เกียร์เงินแดงมาเลยตีเลย
แต่ไม่มีทำยามาเลยนะไม่มีทำยาแม้แต่
ไม่มีทำยาเลยเหรอ
มีทำยา
งั้นอะไรเอามาตีก่อนเปิดสล็อตไปก่อน ไม่ได้จากการเจียเรื่อง บิลลี่ตีเหรียญเหรอ
เงินแดง
ตีเหรียญเหรอ
ใช่ครับ
ขยันว่ะ
เงินแดงเหลือมา500,000
เอาไป3ก่อนจิ๊บ
เชีย
ปัง
เอาไป3ก่อนอีก3มันนะนี่พี่เอาไปแลกเงินแดงแลกเงินเขียวมา
ไป
พี่ขายยาคืนให้
เก็บเลยครับ
ไป
เลข
31
ครับ
อุ้ยหมูมีเป็นร้อยอันละ เดี๋ยว
อันเอามาไอจอนแล้วเดี๋ยวมึงเอาในกระบะไปมีทั้งหมด80 เม็ด
ข้างหลังอะ
มันมี
เงินแดงไม่มี
40 เม็ด
เงินแดงไม่มีเหรอครับโอเค
ต้องไม่ได้คุยเหรอ
คุณมีเงินแดงขายไหม
เอางี้ป่ะตอนเขาเล่นกิจกรรมกันอะ
อะไรนะ
เขาเล่นกิจกรรมกันเราไปขายป่ะ
ไม่มีค่ะ
เก็บแล้วพี่
กินไม่เรื่อยเลย
ไม่แล้วของเฮเกียเอามาให้ยังอ่ะของในตู้เฮเกียเนี่ยตู้เฮเกียเอามาตีเลย
ว่าคุณจะไปขาย
อะไรมิโก้อะไปขายแล้วเหรอ มิโก้ไปขายแล้วเหรอสองเจอมิโก้ป่ะเมื่อกี้
ก็เขาขอติดรถเข้าไปที่แลนด์มาร์กอะครับเนี่ย
พี่เฉินกดตังค์20,000
ครับ เออ เฮียออกประเทศแล้วมั้งกู แม่งสักล็อกแล้วก็หนี อาเกียร์
พี่ตีเลยผมขี้เกียจตอมอ
อ่ะฮะ มันตอมอทีเดียวตีได้รัวๆเลยเหรอ
ได้ดิเพราะว่าเงินตั้งต้นพี่มีอะ
โอเค
ลุย
ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ได้แดกกูหรอก ไอ้สัสมีตียากกว่านี้ไหมวะ เป็นไงเนิร์ดมึงดูดวงพี่วันนี้ด้วย
มันกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
20% ฮ่าจบ ตีให้เด็กมันดูโทนี่เอาเหรียญหนึ่งมา
แตก
ไอ้เกียร์ปากดีนะเว้ย โทนี่
ว่าดวงดี
อ้าวแรงมากนะ
ติด75
มึงแรงมากนะไอ้เนิร์ด ไอ้เนิร์ดพี่ได้ข่าวมันเอามาโยนน้ำเหรอ
เออ
ใช่ครับ น้ำทะเลด้วย
เออไอ้เนิร์ดแม่งเฉาเลย
พี่มารับผมเลย
เต่าสำลักน้ำทะเล
เออ
เดี๋ยวแม่ไปโยนคืนบ้างไอ้เนิร์ด
มันบอก
โทนี่
โยน
เอาเหรียญหนึ่งมาหน่อยแล้วไปเปิดสล็อตกัน
ติดแล้วเหรอ
เออติดแล้ว
ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ
37891 37891